สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแกะกล่อง และรีวิว เครื่องตัดหญ้าแบบพกพาได้หรือ เครื่องตัดหญ้า MiNi แบบใช้แบตเตอรี่ นี่คือรูปแบบที่บรรจุอยู่ในกล่องก็จะเป็นรูปแบบตามที่ผมชี้เมื่อสักครู่นี้ ขั้นตอนนี้ผมก็จะแกะกล่องออกมาเช็คสินค้า ดูว่าอุปกรณ์ที่เขาบรรจุมาให้ในกล่องมีอะไรมาให้เราบ้าง มีมาครบหรือเปล่า หากไม่ครบหรือขาด อุปกรณ์ชิ้นใดชิ้นหนึ่งผมก็จะได้ติดต่อทางร้านเพื่อที่จะขออุปกรณ์เพิ่ม อุปกรณ์ชุดนี้ก็เป็นอุปกรณ์ของใหม่แกะกล่องก็ค่อนข้างจะแกะยากนิดหน่อย แล้วก็ ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานมาก่อน ก็จะมีอุปกรณ์ ของที่ยังไม่ได้ประกอบมาที่อยู่ในกล่อง เดี๋ยวผมก็จะเช็คอุปกรณ์มาแต่ละชิ้น ชิ้นแรกก็จะเป็นมือจับ สำหรับ ยึดกระด้าม ชิ้นที่2ก็จะเป็นห่อใส่แบตเตอรี่ ก็ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานมาก่อน ชิ้นนี้ก็จะเป็นฝาครอบ กัน หินกันอุปกรณ์ที่เราตัดแล้วกระเด็นใส่ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวกัน สำหรับกันชนหิน สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ สำหรับชาร์จแบตเตอรี่ก็จะมีหัวแจ็คมาให้เป็นแบบขนาดมาตรฐาน ก็จะเป็น จ่ายไฟออกมาที่ 12.6 โวลต์ 1,000 มิลลิแอมป์ ที่ตัวชาร์จก็จะมีหลอด LED มาให้ 1 หลอดก็จะมี การแสดงสถานะการชาร์จกับการที่ชาร์จเต็มแล้ว ชุดนี้ก็จะเป็นใบตัด ก็จะเป็นใบตัดโพลิเมอร์ ก็จะมีมาให้ มาในชุดก็ทั้งหมด 5 ชิ้น ก็จะมีเครื่องมือมาให้สำหรับใส่อุปกรณ์หรือเปลี่ยนใบมีด ก็จะมีหกเหลี่ยม กับประแจมาให้ 1 ตัว เป็นประแจบล็อกขนาดประมาณ 7 ถึงเบอร์ 7 หรือเบอร์ 8 ประมาณนั้น ก็จะมีสกรูมาให้เรา1ตัวเอาไว้ยึดฝาครอบ ก็จะใช้กับ เบอร์หกเหลี่ยม ชิ้นนี้ก็จะเป็นใบตัดขนาด4นิ้ว แถมมาให้เรา1ชิ้น ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งาน ก็จะเป็น รูปแบบตามที่เห็นในภาพ ของเราก็จะเป็นตัวที่3ตัวด้านล่าง ส่วนด้านในก็จะเป็นคู่มือการใช้งานในส่วนต่างๆ ก็จะมีการใช้งานการประกอบอุปกรณ์ การชาร์จ การยึด ติด อุปกรณ์เสริมต่างๆที่แถมมาให้ในชุด ว่าจะทำอย่างไรบ้าง หลักๆก็จะเป็นภาษาอังกฤษ สำหรับคู่มือตัวนี้ก็จะ บอกวิธีการใช้งานในส่วนที่จะเป็นการ ปรับ ตัวอุปกรณ์ในการใช้งานในส่วนต่างๆ การชาร์จแบต ต่างๆ ก็จะมีการ ปลด ล็อกการยืดของแกน หรือก้านให้ยาวขึ้นหรือหดลง รวมทั้ง การปรับองศาในใบตัด แล้วก็จะมีการใช้งานในส่วนต่างๆ ซึ่ง ก็จะ บอก คุณสมบัติคร่าวๆมาให้ ส่วนด้านหลังคู่มือก็จะเป็น บัตร รับประกัน สำหรับชิ้นนี้ก็จะเป็นใบตัดเหล็ก ก็จะมีมาให้2แผ่นสำหรับใช้งานหนักในกรณีที่ต้องการจะตัด ใบหญ้าหรือต้นหญ้าที่ค่อนข้างจะเหนียวๆหน่อยหรือแข็งๆ สำหรับอุปกรณ์เสริมก็อยู่ประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว เครื่อง ต่อไปเดี๋ยวผมก็จะเอามารวมตัวกัน แล้วก็จะประกอบดูอีกทีหนึ่ง ช่วงนี้ก็จะเบื้องต้นก็จะมีการตรวจเช็คอุปกรณ์ ใช้งานดูว่าครบหรือเปล่า ต่อไปเราก็จะมาดูตัวเครื่องดูว่า เป็นอย่างไรบ้าง ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวมอเตอร์สำหรับ ใส่ใบมีดใบตัดในส่วนต่างๆ เช็คตามรอบๆตัวแล้วก็จะไม่มีตัวสกรีน บอกขนาดบอกรุ่นหรือบอกยี่ห้อไว้ ก็จะทำแบบโล้นๆมาให้สำหรับ คนที่รับมาใช้งานหรือสั่งซื้อมาเอามาติดยี่ห้อเอง สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นก้านยืดออก เราแค่กด ตัวสีดำที่เป็นสไลด์ไปด้านหน้า แล้วดึงออก ตัวนี้สำหรับ ล็อกแล้วก็ เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ ในส่วนของด้ามจับก็จะมี ปุ่ม กด ที่เปิดใช้งาน ก็จะมีปุ่ม safety ไว้ให้เรา ถ้าเราไม่กด ปุ่ม safety ก่อนเราก็จะไม่สามารถที่จะกด สวิตช์เปิดได้ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นที่ใส่แบตเตอรี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่แบบสามเหลี่ยม ก็จะแถมมาให้เรา1ก้อน สำหรับแบตเตอรี่นี้เราก็สามารถที่จะเอาแบตเตอรี่สว่านมาใช้งานได้ ซึ่ง ตอนที่ผมรีวิวเสร็จแล้วผมก็ได้ทดสอบเอาสว่านของยี่ห้อ บอนชิแบบ สามเหลี่ยมมาทดลองเสียบดูและกดใช้งานก็สามารถที่จะใช้งานได้ ขั้นตอนนี้ผมก็จะรีวิวคร่าวๆประมาณนี้ เนื่องจากว่าอุปกรณ์ที่ สั่งซื้อมาก็จะมีการเช็ค รายการสินค้าหรือรายการอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ในเซ็ต ว่ามีมา ให้เราครบตามจำนวนที่เขาแจ้งไว้หรือเปล่า หาก มีสิ่งไหนที่ขาดหายไปเราก็จะได้ แชทไปแจ้งกับทางร้าน เพื่อที่จะได้ติดต่อกับ ทางร้านให้ส่งสินค้าหรือส่งอุปกรณ์ ส่วนต่างๆที่ขาดเหลือไปมาให้ ในส่วนที่ผมเอามาวางเรียงกันนี้ก็จะได้ครบตามจำนวน ตรงตามที่เขาแจ้งมา ผมก็จะได้กด confirm ให้กับทางร้านไปเพื่อที่ จะได้ดำเนินการขั้นต่อไป ในส่วนนี้เป็น ซองใส่แบตเตอรี่ก็จะมีแบตเตอรี่มาให้เรา1ก้อน ผมก็จะเช็คเบื้องต้นดูก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้าง ก็จะมี การพิมพ์ด้านก้นแบตเตอรี่ว่า 12 โวลต์ ส่วน ขนาดความจุของแบตเตอรี่ก็ไม่ได้แจ้งมา ก็จะเป็นของ แบตเตอรี่แบบไลออน ข้อดีของแบตเตอรี่แบบรุ่นนี้หรือแบบนี้ก็จะดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราสามารถที่จะเสียบชาร์จแล้วก็ หาที่ชาร์จได้เลย โดยที่เราไม่ต้อง ใช้แท่นชาร์จ หลังจากที่เราตรวจเช็คอุปกรณ์ในส่วนต่างๆและนำมาประกอบให้ครบชุดเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาอุปกรณ์มาทดสอบดูว่าเป็นอย่างไรบ้าง ตัวที่ผมเอามาลองนี้ก็จะเป็นใบตัดขนาด4นิ้ว ผมจะลองเอามาตัด หญ้า ซึ่งมีต้นใหญ่หน่อย เป็นอย่างไรบ้างว่าจะเข้าดีไหมหรือยังไง เดี๋ยวผมจะทดสอบไปก่อน ต่อไปผมก็จะเอา ใบตัดแบบโพลิเมอร์หรือใบตัดพลาสติกมาลองตัดหญ้าดูว่าเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับ ใบตัด4 นิ้วก็ค่อนข้างจะใช้งานได้อยู่ในเกณฑ์ ที่ดี แต่ว่าเครื่องตัดหญ้าแบบมินินี้เหมาะสมสำหรับเอาไว้เล็มหญ้ามากกว่าที่จะเอาไปตัด หญ้าหรือ ในส่วนต่างๆที่ค่อนข้างจะหนัก เพราะแบตเตอรี่สามารถใช้งานได้ในระยะที่ค่อนข้างสั้นไม่เกิน 30 นาที คลิปนี้ผมก็ขอ รีวิว เครื่องตัดหญ้าแบบมินิ แบบพกพาได้หรือ เครื่องตัดหญ้าแบบแบตเตอรี่ ก็อยู่ประมาณนี้หากผมอธิบายแล้วไม่เข้าใจยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวประมาณนี้ ก็สำหรับมอเตอร์ตัวนี้ก็ ที่เขาแจ้งอยู่ในใบ คุณสมบัติเครื่องก็อยู่ที่ 450 วัตต์ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม พบกันใหม่คลิปต่อไป คลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ